สวัสดีครับวันนี้เราขอช่อง Bbop Little Sound นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้ครับผมจะมา ไม่ได้มารีวิวนะฮะแต่ผมจะมาสร้างบ้านที่มีปุยเพิ่มมา อันนี้คือเตียงที่พ่อผมนะทำมาให้ก่อนหน้านี้ให้ปุยมานอน แต่เดี๋ยวนะผมเห็นนะปุยปุยอ่ะมันชอบไปมุดซอกอะผมอยากเลยให้มันนอนตรงนี้ ก็เลยกะว่าจะสร้างบ้านเป็นโครงขึ้นมาให้มันนะ ซึ่งนะวัสดุที่ผมจะใช้ในการสร้างบ้านนะ ก็คือไม้พาเลทนะครับ
พี่บ๊อบกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
หาไม้เอาไปสร้างบ้านให้ปุยปุย อย่างแรกนะคะ เราต้องตัดไม้ทำฝาบ้าน ตรงนี้ แล้วตอนนี้ผมกำลังเอาจิ๊กซอว์มาตัดเป็นหน้าต่าง แล้วตอนนี้นะผมก็ได้หน้าต่างแล้ว เราก็เลยต้องตัดให้เฉียงอย่างนี้เดี๋ยวเอาไปกลางหลังคาอย่างนี้ เราก็เลยต้องทำให้ใบจิ๊กซอว์เนี่ยมาตัดเฉียงนี้ ตอนนี้ฮะเราก็มาตัดทำหลังคากันนะครับ ต่อไปฮะเราก็ต้องขัดงานให้สวยงาม ตัวนี้ฮะเราได้ตัวหลังคามาแล้วฮะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกับตัวบ้านนะฮะเนี่ยประกอบใหญ่ๆเลย ตอนนี้นะเรากำลังใช้ตัว เครื่องอัดลมที่มีตะปูอยู่ด้านในฮะน่ะจะเจาะลงไปให้หลังคามันยึดกันนะฮะ นะครับในที่สุดเราก็ทำหลังคาและกำแพงเสร็จแล้วครับนี่เอามาประกอบเลย ลงละเป๊ะเป๊ะ
นี่นะครับก็คือเจ้าของคนที่สั่งบ้านเอาไว้นะฮะเป้ยเป้ย
ในที่สุดนะเราก็เสร็จแล้วแล้วปุยก็เข้ามาอยู่ในทันใด ตื้อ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 ตื้
อ่า อ่ะใครที่ชอบ
3 2 1ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะวันนี้ไปก่อนแล้วอย่าลืมกดติดตาม TikTok ที่ตรงนี้ด้วยนะบ๊ายบาย เป็นไงบ้างอยู่ในนั้นสงบไหม สงบดี
ขอบคุณมากเลย ปุยชอบขอบคุณค่ะพี่บีบา
ดีมากเลยนะ